สวัสดีค่ะ ช่องกินอะไรดีคุณนายมื้อนี้มาเจอกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้เฮาได้หยังกินคะ ตำกุ้งสดใหม่สดๆเลยเด้อค่ะ กุ้งเพิ่งซื้อมาจากตลาดสดใหม่ๆเลย แคบหมู แคบหมูกับใหม่ๆอยู่ค่ะเพิ่งเฮ็ดเสร็จ แล้วก็ ผักสดผักกาดนะคะผักหอมป้อมผัก สะระแหน่นะคะ ผักกาดขาวบ้านเฮาล่ะค่ะมาลงมือกินกันแล้วเลย ลงมือกินกันได้เลย ก่อนกินเฮาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ครูวานะแม่ได้ค่ะขอบคุณค่ะ มาสดน้ำกันเลยค่ะซิมน้ำเยอะแยะเลยค่ะ แซ่บอีหลีค่ะ คักตำใส่บักกอกคือเก่าค่ะ สุดยอด กันได้เลยค่ะ แซ่บๆฟินๆคือเก่าล่ะค่ะ กุ้งสดๆ จากทะเล แคบหมู สุดยอด สดน้ำ ตำกุ้งสด นะคะ สดๆใหม่ๆจากทะเลเลย สองไม้สองมือ10 นิ้วเลยค่ะ ย่อย <laughs> แซ่บหลาย วันนี้ลืมตำใส่ปูหน้าไหมคะ แซ่บมาก แคบหมู แซ่บคัก ค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆ ฟินๆเลยค่ะ เป็นคนมักกินผักเลยอะ แซ่บค่ะ สดน้ำพักน้ำ อร่อย ตำกุ้งสด กินแล้วหยุดบ่ได้ค่ะแซ่บแฮง จักหยังติดนำปากนะ อร่อยมากอร่อยมาก กุ้งครึ่งโลค่ะ กินให้สะใจไปเลย ดูดหัว แซ่บแซ่บแซ่บ ย่อยปกปก ผักแพรว ตำบักหุ่งเฮิมอีกแล้วค่ะ แซ่บ ตำใส่พริกแห้ง แซ่บหอมเผ็ด กุ้งครึ่งโล แซ่บคัก ดูเดือดเลือดพล่านหอมป้อม เฮ็ดกินแล้วค่ะแซ่บ นะคะ กุ้งตัวใหญ่ ผ่าเอาเส้นหลังมันออกอะเด้อค่ะ เปิดพัดลมไป เผ็ดๆแซ่บคัก มื้อนี้ลืมเอาหน่อไม้มากิน แซ่บแซ่บ คลอโรฟิลค่ะ คลอโรฟิลบริสุทธิ์ 100% หยอดตาทาแผลก็ได้ นี่ค่ะ กล่องมันของแท้ 100% ค่ะ ของบ้านสมุนไพรชัยมงคลนะคะนี่ มีอย.มีหยังเรียบร้อยเบิดซุอย่างหยอดตาทาแผลได้ค่ะ แผลเบาหวานหรือแผลเด็กน้อยล้มอิหยังค่ะ เฮาใส่บ่เกิน3มื้อแห้งเลยค่ะจ้ะ ครูวาดปวดฟันที่นี่ก็ได้ตัวนี้ล่ะค่ะ ก็ได้คลอโรฟิลนี่ล่ะค่ะ มากินแบบนี้ล่ะค่ะ กินมันก็เลยแบบว่าดีขึ้นไหมค่ะ ฟันแข็งแรงแล้วก็ไม่ปวดอีกเลย มันจะไปล้างลำไส้เฮานะคะ มีความจริงใจนะคะ มีความจริงใจที่จะเว้าให้ฟังเหมือนคนป่วยแม่นบ่ค่ะ ก็คือเฮ็ดจั่งใดสุขภาพเราค่อยสิดีนะคะ ต่อให้เรากินอาหารดี ถ้าสุขภาพเราบ่ดี เราก็จะหงุดหงิดไหมค่ะ แม่นบ่ นี่ล่ะค่ะ คลอโรฟิลล์บริสุทธิ์ 100% ของบ้านสมุนไพรชัยมงคลนะคะ ถ้าเราแบ่งเป็นขวดน้อยๆ100เดียวค่ะ นี่100เดียวนะคะ ซื้อ1,000 10 ขวด เราส่งฟรีให้เลยค่ะ แต่ถ้าขวดใหญ่แบบนี้เนี่ยค่ะ 2,500 นะคะก็ส่งฟรีให้คือกันค่ะนะคะค่ะ สั่งได้เลย เดี๋ยวจะปักไว้ใต้คลิปนะคะจ้ะผู้ใดสนใจก็สั่งเลยค่ะ ทักมาเลยเด้อค่ะ ว่ากินมาจักปีอะ กินมา 6-7 ปีแล้วค่ะ ดีอีหลีอะ ผู้ใดที่เป็นภูมิแพ้จามปิ๊ดๆเนาะ กับผู้ใดที่เป็นเบาหวานค่ะ ใครที่เป็นโรคไตกินนะคะ ดีอีหลี ไม่งั้นมันไม่อยู่มานานป่านนี้ หรือครูว่าจะเซากินเซาใช้เซาแล้วอะค่ะ อันนี้ว่ามันดี ใครอยากได้ขวดน้อยขวดใหญ่ติดต่อได้ค่ะใต้คลิปเดี๋ยวจะปักไว้ให้ เพิ่มเพื่อนไลน์ ทักมาเลยค่ะจ้ะบอกว่าอยากได้คลอโรฟิลล์นะคะ คันบ่แม่นตัวแทนจำหน่ายน่ะเราหาซื้อยากเด้อค่ะมันบ่แม่นว่าเราจะหาซื้อได้ทั่วทีปทั่วแดนนำร้านขายยาบ่แม่นเด้อค่ะจ้ะ ครูวัดกินดีแล้วก็ เฮ็ดมา7 ปี 6 ปีแล้วค่ะถ้าบ่ดีก็เซาแล้วค่ะนั่นแหละของเพิ่งมาเลยได้เพิ่งมาเว้าสู่ฟัง พอดีแม่นะคะ แล้วเป็นเบาหวานเป็นไตวาย เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วค่ะ พอหมอไปตรวจอีกเทื่อนึงแล้วกินเบิดประมาณ ขวด2ขวดได้ผลเลยค่ะ จากเบาหวาน300เดี๋ยวนี้หมอท้วงว่า คุณยายเลือดคุณยายปกติแล้วนะ คือเลือดมันบ่สูงอะค่ะนั่นแหละ เพื่ออยากรักษาสุขภาพ ทักมาได้ค่ะ เฮาสิมีเงินร้อยล้านพันล้านเท่าใดก็อย่าคนจนคนทุกข์ เฮาต้องรักษาสุขภาพเฮา นะคะ สุขภาพดีเฮาก็หาเงินมาได้คือเก่า สุขภาพบ่ดี เฮาก็มีกะจิตกะใจหาเงินดอกค่ะหามากะ บ่รู้ว่าเฮาสิอยู่ได้ส่ำใดนะคะเว้าตามความจริง ถ้าสุขภาพดี เรามีแรงหาเงินเรามีกำลังใจที่จะต่อสู้ เป็นภูมิแพ้ เป็นเบาหวานเป็นไตวาย ยาหมอก็ดีค่ะ แต่ว่า อันนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ เว้าสู่ฟังค่ะ ขวดใหญ่ 2,500 ขวดเล็ก ขวดเล็กๆนะคะขวดละ100ถ้าซื้อ1,000 10 ขวดเขาก็ส่งให้ฟรีค่ะขวดใหญ่เขาก็ส่งให้ฟรีนะคะ บริการค่ะอยากให้พี่ให้น้องอยากให้ท่านผู้ชมทั้งบ้าน สุขภาพดีนะคะ อยากบอกอายุค่ะว่าเจ้าของอายุเท่าใด ก็บ่แม่นว่าเฮาหนุ่มเฮาหยังดอกค่ะแต่ว่าเรารักษาสุขภาพตอนนี้51ปีแล้วนะคะ51ปีแล้วเฮากะจั่งซี้ล่ะค่ะเฮากินสมุนไพรนะคะอันนี้ของแท้ บ้านสมุนไพรชัยมงคลของแท้ 100% นะคะ แล้วเฮากินสมุนไพรที่มันมีประโยชน์ที่มันเห็นผล ที่รับรองอะค่ะอันนี้รับรองได้เลยหยอดตาทาแผล หยอดตาก็บ่เป็นหยัง นะคะ ตาเฮาน่ะ ที่มันฝ้าฟางอะค่ะ นั่นล่ะ ดี แผลที่เฮาไปถืกน้ำร้อนลวก หรือแผลสดแผลเปื่อย อันใดบ่หายอะ ลองเอาคลอโรฟิลล์ อย่าเอาผสมน้ำหยอดเด้อค่ะ เราต้องเอาสดๆ แบบนี้ค่ะ หยอดลงเลย มันจะมีหัวหยอดอยู่ค่ะ หยอดลงเลย นี่แหละค่ะ แผลแห้ง 3 มื้อ ฮักกันนะคะ ก็อยากเว้าสู่กันฟัง ว่ามันมีสมุนไพรดีๆ นะคะ สะระแหน่ค่ะ แซ่บคัก แซ่บคัก แซ่บแน่ คุณนะคะ กุ้งสดๆ ใครสนใจก็ทักไลน์ไปมาได้ค่ะ กับเบอร์โทร แล้วจะเอาไว้ให้ใต้คลิป ไผที่เป็นแล้วก็กินได้ ไผยังบ่กินก็กินป้องกัน กินล้างออก ล้างลำไส้ออก เฮาใช้ชีวิตมานะคะ จักว่าจักปี เฮาบ่เคยดีท็อกซ์ออกจักเทื่อนะ ห่าลางคน ค่ะ ป๊าด กุ้งเคิ่งโล เบิดค่ะ แซ่บหลาย ทั้งเว้าทั้งกินนะคะ มีหยังดีๆก็เว้าสู่กันฟังนะคะ คำใหญ่ๆจ้ะ สวดๆ มาแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> ท้องบ้าน แซ่บคัก สุดฮอดน้ำ เอาแคบหมูกันนะคะ ครูหวายมีโรคประจำตัวอย่างหนึ่ง ครูหวายปวดฟันนะคะ พอเรากินตัวนี้ไปนะคะ เราจะกินสูตรแบบเข้มข้นหรือบ่ผสมน้ำก็ได้ พอเรากินลงไป มันเหมือนแบบยกภูเขาออกจากอกเลยค่ะ ที่เราป่วย เราเจ็บ เขาเอิ้นว่า เป็นปัญหากับชีวิตเรา การใช้ชีวิตนะคะ มันปวด หายไหมคะ งึด มหัศจรรย์ <laughs> นะคะ ถ้าผู้ใดลูกหลานมีปัญหาหรือเจ้าของมีปัญหานะคะ จากฟันเจ็บๆ ห่างๆ รู้สึกว่ามันแน่น มันแน่นเข้ามาอีกนะคะ เป็นไมเกรน เลยเป็นคอพอก โรคคอพอกนะคะ กินก็ดีขึ้นมากๆ เลย พอมีคนมาเอานำไปกินนะคะ แต่ละคนโรคบ่คือกันเนาะ นั่นล่ะ เอาค่ะ แซ่บ มื้อนี้ สะใจนะคะ ซดน้ำ กุ้งเคิ่งโลกะเบิด มันจะบอกว่าให้สั่งแคบหมูนำ ก็บ่พอขายค่ะ พี่สาวเฮ็ดนะคะ มันขายดี ตลาดสดก็เบิดแล้วค่ะ แล้วมื้ออื่นสิเอาอันขนมกระยาสารทนะคะ มากินอ่าง ผู้ใดอยากสั่งก็สั่งได้ค่ะ กระยาสารท อร่อย กรอบ แคบหมู จะเอาไว้โดนมันจะบ่กรอบค่ะ นี่เฮ็ดใหม่ๆสดๆค่ะ แซ่บ อย่าลืมนะคะ ช่องกินอะไรดีคุณนาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ๊งๆให้นำแหน่เด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณค่ะ